ส่วนของ Yamaha ไปนะครับ ก็มาต่อที่ประเด็นของคนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ The Doctor Valentino Rossi นะครับ Rossi ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับทีมใหม่ หลายคนก็จับตามองนะครับว่าตัวเขาเองนั้นจะสามารถทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ รอสซี่เอง จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยค่อนข้างจะแฮปปี้เลยนะครับ โดยเฉพาะการทำงานกับ ปิโตรนัส ยามาฮ่า เอส อาร์ ที และ ทีมงานใหม่ของเขาเนี่ย รอสซี่บอกว่ามันเป็น เหมือนมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับ กับการทำงานร่วมกับ เอส อาร์ ที นะครับ ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า รอสซี่นั้นพาทีมงาน ของเขานะครับ โยกมาอยู่กับทีมใหม่ สาม คน นะครับ คนที่รอสซี่มองว่าน่าจะสำคัญแล้วก็มีผลกับเขาในผลงานการแข่งขันในสนามหรือว่าการทดสอบรถเนี่ยนะครับ คนแรกก็คือดาวิดมุนยอสซึ่งเป็นหัวหน้าช่างนะครับ คนที่สองเนี่ยเอ่อเป็นโค้ช riding ส่วนตัวนะครับ โค้ชในเรื่องของการขับขี่ และอีกคนหนึ่งเป็น วิศวกรที่จะช่วยวิเคราะห์ Data รถแข่งแล้วก็วิเคราะห์ Data ของรอสซี่เองด้วยนะครับ ประเด็นของรอสซี่น่าสนใจมาก รอสซี่ ในช่วงสองวันแรกนะครับขอผมจะแบ่ง การพูดถึงรอสซี่เป็นสองช่วงนะครับ การทดสอบช่วงแรกที่กาตาร์เนี่ย ในวันที่หกและเจ็ดนะครับรอสซี่เนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่กับการทดสอบแชสซีปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อ หานะครับหา feeling ของเขาเองว่า เอ่อ รอสซี่ เขา happy แค่ไหนกับตัวแชสซีปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอสซี่เองนะครับก็ได้ออกมา ให้สัมภาษณ์ว่า แชสซีใหม่ของ Yamaha ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยช่วงแรกเดิมทีนะเขา เขาก็ไม่ได้ happy นะเพราะว่ามันยังไม่ยังไม่ลงตัวเลยนะครับ รอสซี่บอกว่าในปีนี้เนี่ย Yamaha ทำงานได้ดีขึ้นมาก นะครับรอสซี่ค่อนข้างจะชื่นชม Yamaha เลยนะครับ น่าจะเป็น ช่วงต้องบอกว่าน่าจะเป็นปี ปีแรกในรอบหลายปีเลยนะครับที่รอสซี่นั้นบอกว่า Yamaha นั้นทำงานออกมาได้ค่อนข้างชาญฉลาดในช่วงของการทดสอบที่กาตาร์ นะครับ รอสซี่อธิบายนะครับว่าจุดด้อยที่เขารู้สึกต่อแชสซีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือการสูญเสียการยึดเกาะไปบ้างเล็กน้อยนะครับ คือในการทดสอบในวันพุธ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่ใช่สัปดาห์นี้ รอสซี่บอกว่าเขามีปัญหาค่อนข้างเยอะกับยาง เพราะยางนั้นแทบไม่มีการยึดเกาะเลยนะครับ แต่ว่าการทำงานในวันสุดท้ายรอสซี่บอกว่ามันทำงานออกมาได้ดี และค่อนข้างน่าพอใจ สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นนะครับรอสซี่บอกว่า เขาทำเวลาต่อรอบ ทำลายสถิติของตัวเองที่กาตาร์ลงไปแล้วด้วย และแน่นอนครับอีกสิ่งหนึ่งที่ The Doctor นั้นบอกนะครับเขาก็บอกว่า คือโดยรวมแล้วกับรถแข่งใหม่เนี่ยเขามองว่ามันมันดีกว่าเดิมซึ่งมันช่วยเพิ่ม แรงจูงใจแล้วก็เพิ่มสมรรถนะของเขาเองนะครับในการขี่แบบทดสอบระยะยาวด้วยทดสอบระยะยาวก็คือการจำลองการแข่งขันจริงนะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและแน่นอนรอสซี่บอกว่า ในการทดสอบ สองวันสุดท้ายที่กาตาร์ สภาพร่างกายของเขาดีขึ้นด้วยครับ ทิศทางบวกอย่างหนึ่งเลยนะครับปีนี้เนี่ยที่รอสซี่มองนะครับเขาบอกว่า ยามาฮ่านั้นทำผลงาน ในช่วงฤดูหนาวได้ ค่อนข้างลงตัว โดยเฉพาะการทำงานกับชิ้นส่วนด้านต่างๆที่ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรถของพวกเขาจะไม่ได้ลงทำการวิ่งเลยนะครับเอามาวิ่งครั้งเดียวก็คือในช่วงของ shakedown ที่กาตาร์ แล้วก็การทำงานช่วงทดสอบ สามสี่ วันแรกนะครับ shakedown แล้วก็ทดสอบสองวันแรกเนี่ย ยามาฮ่าส่งรถแข่งลงไปวิ่งพร้อมกันถึงเจ็ดคันนะครับ นักบิดหลักสี่คนนะครับและนักบิดทดสอบอีกสามคนนั่นก็คือ คาลคัสโลนะครับแล้วก็นักบิดทดสอบชาวญี่ปุ่นอีกสองคนโคตะโนซาเนะแล้วก็นากาซุกะ และเมื่อตกผลึกได้แล้วเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วนะครับพวกเขาก็เลือกที่จะใช้แชสซีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอสซี่บอกว่าจากการทำงานที่ชาญฉลาดของ Yamaha ในช่วง ของ Winter Test เนี่ย มันทำให้ พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายในการพัฒนารถได้นะครับหลักๆสำคัญเลยที่พวกเขาทำผลงานได้ดีนั่นก็คือแชสซีและชิ้นส่วน แอโรไดนามิกบางอย่างนะครับ ในปีนี้เราเราจะได้เห็นว่า Yamaha นั้นแนะนำ ชิ้นส่วนที่เป็นบังโคลนในล้อหน้านะครับ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่มีผลอย่างมากต่อแอโรไดนามิก ซึ่งตรงนั้นรอสซี่เองก็บอกว่ามันมันให้ผลงานที่ยอดเยี่ยมในการทดสอบอย่างมากเลยนะครับ เดิมทีเนี่ยเอ่อเขาก็มองนะว่าไอ อุปกรณ์หรือว่าอะไรต่างๆที่เอามาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ รอสซี่บอกว่าพอ เอามาในวันแรกในการทดสอบเนี่ย เขาบอกเลยนะว่าเขารู้สึกแบบติดลบอะบอกว่ามันไม่ มันไม่ได้ดีไปกว่าของปีก่อนๆหน้านี้เลย นะครับแต่ว่าเมื่อเริ่มทำงานนะครับผ่านไป ในการทดสอบผ่านสองวันแรกแล้วก็เข้าสู่การทดสอบที่วันที่สามและสี่เนี่ยรอสซี่บอกว่าดูเหมือนว่ายามาฮ่าเนี่ยจะมีทิศทางในการทำงานที่เปลี่ยนไปนะครับและเมื่อยามาฮ่านั้นทำงานได้ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ รถแข่งของยามาฮ่าทุกคัน สามารถที่จะรีดความเร็วแล้วก็สมรรถนะได้ดีเลยนะครับ ตอนนี้รอสซี่เองก็บอกว่าเขารู้สึกนะว่ารถแข่ง เอ็ม วัน นั้นพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วก็มั่นใจว่าที่กาตาร์พวกเขาถือเป็นหนึ่งในทีมที่จะสามารถไปได้สวยนะครับกับการแข่งขันในสนามแรก อืม ผมมองนะว่าเป็นทิศทางที่ดีเลยครับเดี๋ยวมาคุยเพื่อนๆหน่อย ดูแล้ว วี อาร์ สี่สิบหก ไปได้สวยกับทีมใหม่ครับแฟรงกี้ยี่สิบเอ็ดก็พอใจกับ A-Spec พูดถึง Morbidelli นะครับที่คุณตั้มได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ Morbidelli เอ่อ A-Spec ของ Morbidelli เนี่ยได้รับการอัปเกรดชิ้นส่วนบางอย่างที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะชิ้นส่วนในด้าน Aerodynamic แล้วก็ Aero Fairing ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเขาเองทำเวลาต่อรอบได้เร็วขึ้นนะครับและสิ่งหนึ่งที่ เป็นจุดแข็งของ Morbidelli ก็คือการบริหารเรสนะครับให้คงเส้นคงวา ซึ่งตรงนี้เมื่อเมื่อเขาเอามา merge กันเนี่ยมันก็จะสามารถก้าวไปสู่ผลงานที่ดีได้นะครับ แจ็คมิลเลอร์ถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์โลกปีนี้ มีความเห็นว่ายังไงบ้างครับวิเคราะห์หน่อย มีสิทธิ์ไหม เดี๋ยวประเด็นของมิลเลอร์แล้วก็ดูคาติ เป็นประเด็นต่อไปที่เราจะพูดคุยกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวขอเจาะลงไปในเรื่องของรอสซี่กันหน่อยนึงนะครับรอสซี่เนี่ยจบการทดสอบที่กาตาร์ทั้งสี่วันนะครับ ด้วยการทำลายกำแพงหนึ่งนาทีห้าสิบสี่ลงไปได้นะครับแล้วก็เป็นเวลาที่เร็วที่สุดที่เขาเคยทำได้ที่กาตาร์นะครับนั่นคือหนึ่งนาทีห้าสิบสามจุดเก้าเก้าสาม ตามหลังแจ็คมิลเลอร์ผู้นำจากดูคาติเลโนโวทีมอยู่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง วินาทีนะครับก็ตลอดการทดสอบที่กาตาร์ทั้งสี่วันเนี่ย รอสซี่ พยายามค้นหาจุดเด่นแล้วก็ช่วยกันกับทีมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่รอสซี่ต้องทำคือหาความเร็วของตัวเองนะครับแล้วก็ป้อนข้อมูลบางส่วนกลับเข้าไปสู่ทีมโรงงานด้วยนะครับนั่นคือการทำงานกับแชสซีใหม่และก็ Aero Fairing เพื่อหาจุดที่จะลงตัวที่สุดก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันนะครับ เขาบอกว่าเขาปรับปรุง race pace ของตัวเองได้ดีมากนะครับรวมไปถึงความรู้สึกในการเร่งแซงรถแข่ง นั่นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่รอสซี่รู้สึกนะว่าในปีนี้รถยามาฮ่ามันแซงคู่แข่งได้ง่ายขึ้น นะครับ ดังนั้น นักบิดอิตาเลียนวัย สี่สิบสอง ปีเนี่ยเขาบอกว่าการเข้าโค้งในแชสซีใหม่นะครับที่ ปรับปรุงมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันทำได้ดีขึ้นมากนะครับ มันยังไม่ได้เหมือนกันกับแชสซีของปี สองพันสิบเก้า ซะทีเดียวนะแต่ว่ามันดีกว่าปีที่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่สิ่งที่พวกเขาปรับเปลี่ยนมาเนี่ย มันทำงานสัมพันธ์กันได้ดีกว่าเดิมนะครับ เครื่องยนต์ในปี สองพันยี่สิบ มีความแรงขึ้นมาจากปีก่อนๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแชสซีของพวกเขาเนี่ยมันไม่ลงตัวดังนั้นพอได้ทำงานกับแชสซีใหม่นะครับรอสซี่บอกว่าคือมันทำงานได้ดีมากนะครับแล้วก็ Aero Fairing ที่ที่ปรับปรุงมานะครับทำให้ความเร็วทางตรงของ Yamaha ที่สนามโลแซลเนี่ยมันเร็วขึ้น แต่รอสซี่เองก็บอกว่า ถึงแม้ว่าจะเร็วขึ้นก็จริงแต่เวลา top speed ของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นรองนักบิดที่เร็วที่สุดของ ดูคาติอยู่ถึง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงทางตรงเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะครับถือว่าเป็น อะไรที่ นักบิดนั้น ค่อนข้างที่จะ เป็นกังวลอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ คือ Yamaha เองเนี่ยเนื่องจากพวกเขาเป็นเป็นทีมที่ในปีนี้ครับเรียกจุดเด่นในการเข้าโค้งกลับมาได้แล้วนะครับเพิ่มสมรรถนะในการ เร่งสปีดในช่วงทางตรงได้ดีขึ้นแต่ สิ่งหนึ่งเลยนะครับคือ top speed ก็ยังเป็นรองทีมที่มีเครื่องแรงๆอยู่นะครับดังนั้นทีมพวกที่พวกเขากลัวที่สุดก็คือดูคาตินั่นเอง เอ่อตัวรอสซี่เองเนี่ยผมมองว่าในปีนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเขาหาจุดที่ลงตัวได้กับรถแข่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ รอสซี่เองได้บอกแล้วก็มองว่า มันจะเป็นจุดที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับรอสซี่บอกว่า ในปีนี้เนี่ยมันมี นักแข่งที่เติบโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มีรถที่มีความเร็วใกล้เคียงกัน สร้างขึ้นมา ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย และแน่นอนว่าจากนักแข่งที่อยู่ในกลุ่มหน้านะครับตอนนี้หนึ่งนาทีห้าสิบสามถึงสิบเอ็ดคนนะรอสซี่ปิดท้ายในกลุ่มห้าสิบสามอยู่นะครับรอสซี่บอกว่า โอเคแหละถึงแม้ว่าพวกเขาเองเนี่ยจะสามารถทำผลงานในการทดสอบได้ดีก็จริง นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลเลยนะครับงานยากของพวกเขาเนี่ยรออยู่ในการแข่งขันแน่นอนเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับนักบิดทุกคนนั้นเร็วขึ้นมาก อย่างที่สองนะครับเวลาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันทำให้ สร้างจุดเปลี่ยนหลายๆหลายๆอย่างขึ้นได้ในเรสนะครับและรถแข่งที่พัฒนาขึ้นมา ของทุกทีมนะครับมันมีศักยภาพที่ใกล้เคียงกันมากดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะมาวัดว่าทีม ทุกทีมนั้นจะประสบความสำเร็จไหมก็อยู่ที่ความนิ่งแล้วก็ความคงเส้นคงวาในการทำงานและการแก้ปัญหาในสนามไหนที่พวกเขาเนี่ยต้องเจองานหนักๆแล้วก็สนามที่ไม่เข้าทางด้วยนะครับ นอกจากนี้รอสซี่เองก็บอกว่าการแข่งขันที่กาตาร์เนี่ยสนามโลแซลมันมี grip เยอะซึ่งก็เข้าทางของยามาฮ่าเหมือนกัน ก็ต้องมาดูนะครับว่า grip เยอะๆของยามาฮ่า เมื่อจะต้องไปสู้กับการแข่งขันใน race จริงๆเนี่ย มันจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน รอสซี่มองเหมือนบิยาเลสแล้วก็ฟาบิโอกวาตาโรนะครับว่า ในช่วงของการทดสอบเนี่ย grip มันเยอะเยอะมากจนจนบางทีเขาบอกว่าเขาทดทดสอบในช่วงที่ยางหมดแล้วนะครับก็ยังคงรู้สึกว่าเออเนี่ย มันมีการยึดเกาะที่ดีอยู่ดีเกินไปจากความเป็นจริงเสียด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าเมื่อ เข้าสู่ฤดูการแข่งขันจริงนะครับหรือว่า race weekend จริงๆเนี่ย condition ของ track มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่นักบิดยามาฮ่าทุกคนกังวลนะครับว่า ไอสนาม grip เยอะอย่างโลแซลพวกเขาทำผลงานได้ดีแน่นอนแต่สนามต่อๆไปนะครับ มันจะกลับเข้าวนลูปเดิมหรือเปล่าที่ เออ ไม่สามารถที่จะหา grip ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นภาพ เบื้องหลังนะของ ปิโตรนาส ยามาฮ่า เอส อาร์ ที ที่ทำการถ่ายทำไว้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับประเด็นของ The Doctor Valentino Rossi ครับที่ เอาง่ายๆตอนนี้ทุกคนก็ยังติดตามเขาอยู่นะถึงแม้ว่า จะอายุ สี่สิบสอง แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในทีมโรงงานแล้วนะครับ แต่ Rossi เองในปีนี้ก็ยังคงได้รับความไว้วางใจจาก Yamaha และ ยังได้บิดรถแข่ง เอ็ม วัน ที่เป็นสเปคเดียวกับทีมโรงงานด้วยนะครับ เอ่อ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.